รู้สึกว่านักร้องชายเดินเมาลงมาเลยนะ อันพระคุณแม่นักหนาเกินกว่า ยากหาไหน พาสุธาที่กว้างไกล ยังไม่เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่ นี้มากเสียยิ่งกว่ายามแม่อุ้มท้องแสนทรมา เมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาโลกแสนเปรมปรีพระคุณแม่ นั้นอันนั้นเหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพัน สักวันคงเปลี่ยนคอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอก นั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
พี่ครับ
ครับ
ผมขอเถียงนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
แม่ไม่มีคนเดียววันนี้แม่เต็มเลยหน้าเวทีเนี่ยดูสินะ
แม่เต็มยังไม่สงเคราะห์ลูกเลยนะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ